สถานีรถไฟอยุธยานะคะ ขบวนนี้อันไปไม่ทันเพราะอันยังไม่ได้ซื้อตั๋วนะ <laughs> เก็บบรรยากาศไปให้ดูก่อนนะคะ ค่าตั๋วรถไฟจากดอนเมืองมาอยุธยา 11 บาทเองนะคะ เป็นขบวนสั้นๆนะคะ ระยะทางไปถึงตาคลีนะคะ เวลาจะซื้อตั๋วก็เดินเข้ามาตรงนี้ค่ะ จะมีช่องจำหน่ายตั๋วนะคะ ขามาอันก็มารถไฟนะคะ ขากลับอันก็กลับรถไฟนะ ขาตั้งกล้องไม่ได้เอามานะ ไม้เซลฟี่ไม่ได้เอามานะคะ ไม่ได้ตั้งใจเนาะ ไม่คิดว่าจะได้กลับแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไร สนุกดีค่ะ นานๆขึ้นรถไฟที มันเป็นระยะทางสั้นๆเองค่ะ แล้วบวกกับอากาศไม่ค่อยร้อนนะคะ ตรงข้ามเรานี่ก็เป็นโบราณสถานเหมือนนะคะ คือวัดอะไรอ่ะ ทุกคน อันนึกออกแล้ว ถ้าเราข้ามฝั่งไปนะคะ มันก็จะมีวัดเก่าแก่โบราณ ตรงนั้นก็วัดหลวงพ่อคอหักนะคะ แต่คอไม่ได้หักนะ อันข้ามไปแล้วเมื่อรอบที่แล้วนะคะ ก็เป็นพระเก่าพระแก่นะคะ เป็นสถานโบราณสถานเหมือนกันนะคะ ใครมีโอกาสมาทางนี้ก็เดินข้ามไปได้นะคะ เป็นโบสถ์เล็กๆอะค่ะ ตรงนี้ก็บริเวณห้องจำหน่ายตั๋วแล้วก็อาคารพักผู้โดยสารนะคะ ข้างนอกมันก็จะออกร้อนๆนะ อยู่ข้างในนี่เย็นนะ ไม่ร้อนเนาะ แต่เราจะใช้ระยะเวลาเดินทางจากสถานีอยุธยาไปถึงดอนเมืองประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้ารถตู้ก็เท่ากันนะคะ ในส่วนของตารางเดินรถก็มาดูตรงนี้ได้นะคะ มีทั้งซ้ายและขวา น่ารักนะ รถไฟเราไปถึงเวียงจันทน์นะคะ ถึงคำสวาทนะคะ แต่มีเที่ยว 3 ทุ่มครึ่งค่ะ ใช่ไหม แต่ต้องขึ้นที่หัวลำโพงนะ แต่ถ้ามาขึ้นที่นี่ก็อยู่ประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งอะ 4 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ออกประมาณ 4 ทุ่มครึ่งแล้วก็ถึง สปป.ลาว 9 โมง 5 นาทีนะคะ
โปรดตรวจดูป้ายหมายเลขขบวนข้างรถให้แน่ชัดก่อนขึ้นขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
Please carefully check the train and coach number before boarding. Thank you.
บริษัทที่สถานีอยุธยาครับที่สถานีอยุธยา บริษัทที่จะลงสถานีอยุธยานะครับประนำขอชำระผลผ้าที่นำไปตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วน ขบวนรถที่จอดเทียบเป็นชานชาลาที่หนึ่งนะครับเป็นขบวนรถด่วนอิสระเที่ยวเพื่อเส้นทางสายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนที่75สถานีกลางกรุงเทพ หรือว่าสถานีหนองคายครับโดยขบวนนี้ครับจะออกจากสถานีอยุธยาเวลา 9:42 นาทีครับ โปรดทราบอยู่ใกล้ชิดกับชานชาลาที่สองนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถนะครับอีกสักครู่ขบวนรถจากเมืองเที่ยวเล่าเส้นทางสายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนที่340สถานีชุมทางแก่งคอยปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ทำรับส่งผู้โดยสารในชานชาลาที่สองครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถในชานชาลาที่สองทางการด้วยครับ โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาเพียงเล็กน้อยนะครับทางสถานีจะให้สัญญาณเปิดขบวนรถในชานชาลาที่หนึ่งที่ทางหน้าสถานีออกจากสถานีอยุธยานะครับ ขบวนรถด่วนอิสระเที่ยวเส้นทางสายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนที่75ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีหนองคาย
อันนี้เราไปกรุงเทพใช่ไหม
รถขบวนนี้นะครับออกจากสถานีอยุธยาจะหยุดให้ความผู้โดยสารที่สถานีชุมทางบ้านนาชีสระบุรีชุมทางแก่งคอยเป็นสถานีต่อไปครับ
เราขึ้นรถคันนี้นะเพื่อนๆอันถอยมากัน
ที่สถานีอยุธยาขอบคุณครับ
มาแล้วปูนปูน ไอ้ขึ้นรถคันนี้นะคะแก่งคอยกรุงเทพ โอ้ยที่นั่งเยอะแยะเลยเพื่อน นี่บรรยากาศรถไฟ ทางไหนร้อนไม่ร้อนวะเนี่ย อากาศบนรถไฟนะคะ ลงสถานีดอนเมืองนะคะเพื่อข้ามสะพานลอยไปต่อสนามบินนะคะ ก็ค่าตั๋วประมาณ15 บาทนะตอนมาประมาณ11 บาทเนาะขาไปไป15เพราะว่าไปทางหัวลำโพงนะคะ อันนี้นั่งมาจากอยุธยามาถึงดอนเมืองนะคะ หลับตลอดทางสะดุ้งตื่นอีกทีรังสิต ดีไม่เลยไปหัวลำโพงนะ
เที่ยวเวลา 5:10 10:27 นาทีนะครับ สถานีต่อไปสถานีชุมทางบางซื่อ
คุณเปิด ไปหรือยัง
โปรดทราบ
บ๊ายบาย ขบวนนี้ไปสุดที่หัวลำโพงนะคะสถานีต่อไปก็บางซื่อแล้วก็หัวลำโพงเลยค่ะ